สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ครูหงนะคะ
วันนี้มีคำถามนะคะ เวลาที่พี่หงหมดแรงใช้อะไรเติมพลังค่ะ
VPOW เจลค่ะ นี่เลย
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
เหลียงค่ะ
วันนี้นะคะ เอิญมีคำถามค่ะ เวลาที่พี่เหลียงหมดแรงนะคะ ใช้อะไรในการเติมพลังคะ
ก็ต้องเกลือแร่สิคะ เพราะว่าเกลือแร่เนี่ยก็เป็นแร่ธาตุที่ช่วยเสริมกำลังพลังงานให้กับร่างกายในยามที่เราอ่อนล้านะคะ ค่ะ
ดีเลยค่ะ วันนี้เอิญมีเกลือแร่ VPOW มามอบให้พี่ด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อยิวยี่ค่ะ
น้องยูยี่คะเวลาที่น้องยูยี่หมดแรง น้องยูยี่ใช้อะไรในการเติมพลังงานคะ
ปกติก็ต้องเป็นน้ำตาลอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าคนเราขาดน้ำตาลไม่ได้
โอ้โหโอเคค่ะ วันนี้นะคะพี่เอิญมีเกลือแร่เติมพลังงานให้กับน้องยูยี่เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้โหน่ากินมาก
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ครับครับ ผมชื่อหนูพิสิทธิ์ครับ
พี่หนูคะวันนี้เอิญมีคำถามค่ะ เวลาที่พี่หนูหมดแรงใช้อะไรในการเติมพลังงานคะ
ครับก็อะไรตรงนั้นที่มีครับน้ำแตงโมครับก็ทุกอย่างอะครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้น้องเอิญมีเกลือแร่มาให้นะคะเอาไว้เติมพลังงานแบบ
ได้ครับ
Boost Energy เลยค่ะ
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ใช้บริการเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ค่ะพี่แนนพิตินันค่ะ
วันนี้เอิญมีคำถามค่ะ เวลาที่พี่แนนหมดแรงใช้อะไรในการเติมพลังงานคะ
อ๋อส่วนมากจะชอบทานช็อกโกแลตเจลแล้วก็ผลไม้แตงโมอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยววันนี้น้องเอิญนะคะ มีเกลือแร่มาให้คุณพี่เอาไปชิมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ตุ้มค่ะ
พี่ตุ้มคะวันนี้น้องเอิญมีคำถามค่ะ เวลาที่พี่ตุ้มหมดแรงใช้อะไรในการเติมพลังงานคะ
ผลิตภัณฑ์ของ CORENUTRITION ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
อ๋อผมชื่อประกรณ์ครับ
พี่ประกรณ์คะเอิญมีคำถามค่ะ เวลาที่พี่ประกรณ์หมดแรง พี่ประกรณ์ใช้อะไรในการเติมพลังคะ
ก็น้ำเปล่ากับน้ำเกลือแร่
อ๋อวันนี้เอิญมีเกลือแร่มาฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเบิร์ดครับ
พี่เบิร์ดคะเอิญมีคำถามค่ะ เวลาที่พี่เบิร์ดหมดแรง พี่เบิร์ดใช้อะไรในการเติมพลังคะ
เป็นเกลือแร่ครับยิ่งถ้าเป็นยี่ห้อที่น้องเขาถืออยู่เนี่ยเราก็จะมีแรงขึ้นนะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอสครับ
ค่ะ พี่เอสค่ะ วันนี้เอิญมีคำถามค่ะ เวลาที่พี่เอสหมดแรง พี่เอสใช้อะไรในการเติมพลังคะ
เจลครับ
อ๋อเจลใช่ไหมคะ เป็นเจลเพิ่มพลัง Boost Energy ใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคค่ะ วันนี้น้องเอิญมีเกลือแร่มาแจกด้วยนะคะ เป็นเกลือแร่เพิ่มพลังเหมือนกันค่ะ เป็นตัวนี้เลย โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่อ๋อยค่ะ
ค่ะ พี่อ๋อยคะเอิญวันนี้เอิญมีคำถามนะคะเวลาที่พี่อ๋อยหมดแรง
ค่ะ
พี่อ๋อยใช้อะไรในการเติมพลังงานคะ
โอ้น้ำเย็นเท่านั้นเลยค่ะวิ่งหมดแรงน้ำเย็นนี่ชื่นใจสุดแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ครับ ประชาครับ
พี่ประชาค่ะ วันนี้เอิญมีคำถามค่ะ เวลาที่พี่ประชาหมดแรง พี่ประชาใช้อะไรในการเติมพลังงานคะ
ก็ปกติน้ำเย็นครับน้ำเย็นครับ
เย็นชื่นใจเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
สมศักดิ์จ้ะ
วันนี้เอิญมีคำถามค่ะ เวลาที่พี่สมศักดิ์หมดแรง พี่สมศักดิ์ใช้อะไรในการเติมพลังคะ
พี่ใช้เกลือแร่จ้ะ
โอ้โอเคเลยพอดีเลยวันนี้เอิญมีเกลือแร่มาแจกด้วยนะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
นะคะ แต่หากใครที่กำลังหมดแรงเอิญแนะนำเป็นตัวนี้เลย V POW เกลือแร่ให้พลังงาน ตอนนี้เรามี2สูตรใหม่คือ mixed berry และ Blue Hawaii